สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ ตัวแรกก็จะมีโพแทสเซียม 3 โคบอลต์แล้วก็ฟลูออไรด์6ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหาเลขออกซิเดชันกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นโพแทสเซียม โพแทสเซียมอยู่หมู่ 1 เลขออกซิเดชันคือบวก 1 มี 3 ตัวเลขออกซิเดชันก็จะเท่ากับบวก 3 ค่ะ ตัวต่อไปเลขออกซิเดชันของฟลูออไรด์อยู่หมู่ 7 มีเลขออกซิเดชันลบ 1 มี 6 ตัวก็เท่ากับลบ 6 ค่ะ ดังนั้นเลขออกซิเดชันของโคบอลต์ก็จะเท่ากับบวก 3 ลบ 6 ก็จะได้เท่ากับบวก 3 ค่ะ จากนั้นนะคะเรารู้แล้วว่าโพแทสเซียมอยู่หมู่ 1 เป็นบวก ดังนั้นนอกวงเล็บก็จะเป็นบวก ในวงเล็บก็จะเป็นไอออนลบค่ะ ดังนั้นเราจะอ่านด้านนอกก่อนนะคะ เพราะเราจะอ่านไอออนบวกก่อนไอออนลบค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นโพแทสเซียม เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยต่อไปในวงเล็บ ในวงเล็บมีโลหะกับลิแกนด์ เราจะอ่านลิแกนด์ก่อนค่ะ ลิแกนด์มีตัวเดียวคือฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์มี 6 ตัว เราจะใช้คำ prefix แทนจำนวนของลิแกนด์นะคะ คำ prefix ที่ใช้แทนคือเฮกซะค่ะ เฮกซะจะเท่ากับ 6 ก็จะได้เป็นเฮกซะตามด้วยฟลูออไรด์นะคะ เป็นลิแกนด์เราต้องตัด IDE ออกแล้วเติม O ก็จะได้เป็นฟลูออโรค่ะ จากนั้นเราอ่านลิแกนด์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านโลหะกันค่ะ โลหะโคบอลต์นะคะ อยู่ในวงเล็บเป็นไอออนลบ ดังนั้นกฎของมันบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนชื่อโลหะโดยเติม ATE ต่อท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นโคบอลเตตค่ะ มีเลขออกซิเดชัน3 เราก็จะใส่ไว้ในวงเล็บเป็นเลขโรมันนะคะ ก็จะได้เป็นโพแทสเซียมเอกซะฟลูออโรโคบอลเตต ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ การอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนที่ให้ สารประกอบมาแล้วก็เขียนชื่อค่ะ
สำหรับข้อที่ 2 นะคะ ให้ชื่อมาแล้วเขียนสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ สารที่ให้มาคือโพแทสเซียมเฮกซะฟลูออโรโคบอลเตตนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องหาเลขออกซิเดชันก่อนค่ะเฮกซะฟลูออโรนะคะ คือ F ค่ะ F ในที่นี้มี 6 ตัวนะคะ ก็จะเท่ากับ -6 ค่ะ โคบอลเตตนะคะ มีเลขออกซิเดชันในวงเล็บ 3 ตัว เท่ากับบวก 3 นะคะ ดังนั้นนะคะ -6 บวก 3 นะคะ ก็จะได้บวก 3 ค่ะ นี่คือเลขออกซิเดชันของ K นะคะ โคบอลต์นะคะ ลงท้ายด้วย ATE แสดงว่าเป็นไอออนลบนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนโพแทสเซียมก่อนนะคะ เพราะเขียนไอออนบวกก่อนไอออนลบ ก็จะได้เป็น K3 นะคะ เพราะจากที่หาเลขออกซิเดชันมาในวงเล็บเป็น-3 นอกวงเล็บก็ต้องเป็นบวก 3 ค่ะ เพื่อให้ได้ค่าเป็น 0 ตามสมบัติของสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ ตามด้วยในวงเล็บนะคะ จะนำโลหะมาเขียนก่อนลิแกน ก็คือโคบอลต์ตามด้วยลิแกนก็คือ F นะคะ F มีทั้งหมด 6 ตัวก็คือห้อย 6 ไว้ข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะคะ